ขอให้เราโชคดีนะ เราได้เจอมารีฮุน นี่จ้ะ เขาบอกว่าถ้าใครได้เจอน้อง แล้วจะโชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องข้าวไทยชามเซนมา เดี๋ยวพาทุกคนไปดูคุณฝรั่งไถ ไถพรวนนะคะ บริเวณร่องแปลงองุ่นค่ะ ไปกันค่ะ ตรงนี้เป็นแปลงองุ่นขาวนะคะ องุ่นขาวใช้ทำไวน์ขาว เรามาดูกันว่าเขามีแตกตะมุตะมิหรือยัง มีแล้วจ้ะ นี่ดู นี่คือแตกตะมุตะมินะคะ แบบนี้ ก็ไถพรวนแบบนี้เพราะว่าตรงเนี้ยเรายังไม่ได้ปูผ้านะคะ เออ เราจะปูผ้ากันวัชพืชยังไง <laughs> ตอนนี้เรามาดูดอกเชอร์รี่กัน เชอร์รี่ นี่จ้า ออกดอกตึมเลย สามต้น มีอยู่สามต้น สวยมากเลยเนาะ โอ้โห พอเราไถที่ป๊าบ นกก็มาบินนะคะ นกที่มาบินนี่เป็นนกที่ นู่น อยู่ข้างบนเห็นไหมคะ ล่า ล่าเนื้อค่ะ เป็นนกที่กินพวกหนอนแมลง ดอกเชอร์รี่กำลังตูมจ้า สวยงามมากๆเลย เป็นจุ่ม เป็นจุ่มแบบนี้เลยนะคะนี่ ส่วนข้างล่าง เรามาดูข้างล่างกัน ข้างล่างก็เริ่มบานแล้วนี่ นี่จ้ะ เสียงลมแรงมากเลยจ้า ดาย่าองุ่นนะคะ คุณพ่อน้องข้าวก็ไถระหว่างแปลง แม่น้องข้าวก็พรวนตรงบริเวณ บริเวณใต้ต้น บริเวณโคนนะคะ องุ่นนี่จะต้องไม่มีหญ้าขึ้นเลยนะคะ ถ้ามีหญ้าขึ้นปุ๊บ ผลก็จะไม่ ไม่ดีงาม เพิ่งทำเสร็จสามแปลงขอพักก่อน <laughs> แถวหนึ่งนี่สิบห้าต้นนะคะ สามแปลงนี่ก็ สี่สิบห้าต้น นี่เริ่มแตกแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นแรกที่อยู่แถวริมสุดนี่ เริ่มแตก แตกหน่อ โอ้ย ชัดไหมคะ นี่ แตกหน่อ แตกใบนะคะ เขาก็จะแตกเป็นตาดอกก่อนค่ะ เอ้ย แตกเป็นใบก่อนแล้วก็ค่อยออกดอก นี่ ยังอีกสิบ ทั้งหมดมีสิบแถว อ่ะ ทั้งหมดมี สิบห้าแถวหรือสิบแถวเนาะ สิบแถวแถวละสิบห้าต้น ก็เสร็จไปแล้วสามเหลืออีกเจ็ดค่ะ เดี๋ยว ทำต่อให้เสร็จนะคะวันนี้ สำหรับตรงนี้ เพราะว่าแดดดีอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เราเอา เอาหญ้าบริเวณโคนต้นเนี่ยออกเอี่ยมสะอาดแบบนี้ หญ้าที่เราไถขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเหี่ยวแห้งเนาะ เหี่ยวแห้งไป นี่ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ หญ้ามันจะเป็นหญ้าลักษณะคล้ายๆหญ้าคา หญ้า หญ้าอะไรก็ไม่รู้ รากที่แบบตายยาก <laughs> หญ้าที่ทนมาก นี่ดอกเชอรี่ค่ะ สวย จะได้กินกี่ลูกเนาะเชอรี่ปีนี้ ปีที่แล้วก็ไม่ทันได้กินนะคะ นกจอบ ดูฟังเสียงนก เสียงนก เสียงลม ตรงนี้มีองุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นนะคะ พี่ๆน้องๆที่เคยมา ช่วยเก็บช่วยดายหญ้าช่วยปลูกตั้งแต่ปีแรกๆเนาะ ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ก็ผ่านมาปีที่สี่ปีที่ห้าแล้วค่ะตอนนี้ ข้างบนนี้จะเป็นองุ่นนะคะ ตรงถึงที่เสาตั้งๆเนี่ยค่ะ ส่วนข้างล่างก็คือจะเป็นสตรอเบอรี่ พื้นที่ตรงนี้หนึ่งงานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะประมาณหนึ่งงาน ปลูกยาวมาเนี่ยค่ะ ทำไม่หวัดไม่ไหวนะคะ ทำได้วันละน้อยละน้อยละน้อย <laughs> ทำด้วยมือ แรงมือทำได้วันละน้อยละน้อยเอง โอเค ขออนุญาตทำต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จจ้า ส่วนนี่เขียวชอุ่มอยู่นี่คือ kirsebær นะคะ เอ้ยไม่ใช่ stikkebær ค่ะ มันจะเป็นก้านๆเนาะ ทุกคนที่นี่เรียกว่าคนไทยไกลบ้านนะคะ เขาเรียกว่า มะยมฝรั่งนะคะ มีหลายต้นเลย ก็ยังไม่เคยได้เก็บกินสักทีนะคะ เก็บตรงส่วนอื่นกิน ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บกินค่ะ มะยมฝรั่ง มองข้ามรั้วออกไปนู่น ผักกูดมีพิษค่ะ กินบ่ได้เด้อ ดูขนตรึมแบบนี้ นี่คือผักกูดมีพิษกินไม่ได้ กินไม่ได้จ้า อย่าไปเก็บมากินทดลองกินชิมอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ได้นะ อตรอันตรายค่ะ